เอากอนี้น้ำพี่น้อง กอนี้งามคัก สะพังเลย ว่าน่ะ เด็ดดังตับๆดีดี อืม เอายอดยอดมัน โอ้ยงามคักกอนี้ กอนี้งามคักพี่น้อง สะอ่อนสะอ่อน เด็ดมันขนาดเลย เด็ดมันมือขนาดเลยจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิงผักบุ้งทะเลพี่น้อง ย่างมาทางทะเลกันพอดีเห็นผักบุ้งทะเลกำลังงามๆเดี๋ยวสิพาไปเก็บพี่น้อง ผักบุ้งทะเลพี่น้องจ้า ผักบุ้งทะเลนะจ้านี่ ยอดกำลังงามๆเลยพี่น้อง ผักบุ้งทะเล คือสิเก็บครั้งแรกคือกันละพี่น้องเห็นก็จะเอาไปเก็บ จ้ะ พี่พี่น้องบักยางงามเลยจ้ะ เนี่ย โอ้ยยอดงามๆงามๆพี่น้องเลย เป็นปลาเลยพี่น้องพูดอะ ปลาเขียวๆแมนหมดเลยพี่น้องจ๋า มามาสิพามาย่างเบิ่งอากาศดีขนาดเลยมื้อนี้ ผักบุ้งทะเลผักบุ้งทะเลจ้ะพี่น้องพูดอะ อุ้ยเพิ่นมีห้อยคนเก็บบ่เด้พี่น้องมีแม่นกวางมากินบ่ ยางงามเลยพูดอะ ปื๊ดหลายขนาดเลยพี่น้อง แม่นหมดเลย พี่น่ะ แม่นหมดเลยจ้ะ เต็มไปเลยพี่น้องจ๋าพูดอะ บักหลายยาวพุ่น เดี๋ยวสิมาเก็บจ้ะ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าขอนะเด้อ ผักบุ้ง ผักบุ้งทะเล อืม ยอดอ่อนๆพี่น้อง ยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆเก็บเลย อืมเกลือ เกลือฟิล์ม อืม น้องพี่น้องมาเก็บผักบุ้งทะเลกันจ้ะยอดกำลังอ่อนๆรัวๆอยู่พี่น้อง เด็ดไปอ่อนๆเลย เอายอดอ่อนๆมันเนาะจ้ะ อืม ผักบุ้งทะเล โอ้โหเด็ดมันขนาดเลย เด็ดมันมือขนาดพี่น้อง อืม ไปละ เด็ดมันมือขนาด โอ้ยอ่อนดีดี อ่อนดีขนาดเก็บ โอ้ย เนี่ย คือวิชาเรื่องเนี้ย อือฮึ โอ้กอใหญ่พี่น้อง กอนี้กอบักใหญ่ กอนี้กอบักใหญ่เลย กอนี้กองาม โอ้เด็ดมันมือขนาดเลย Du kom tæt på, så kan du sige det efter. จ้ะ พี่น้อง กอใหญ่ๆงามๆ ป๊าด ผักบุ้งทะเลผักบุ้งทะเล เด็ดเอาเบิดเลยก่อนนี่ อืม ผักป่าผักป่าตามธรรมชาติพี่น้อง ผักปลอดสารพิษ ปลาคืองามแท้ อืม งามงามงาม ทานางเก็บผัก ปื๊ด กอนี้งามเด็ดเอาเบิดเลย กอนี้งามคัก
Jeg filmer lige over vandet en gang, skat.
เนี่ย ผู้เบา ผู้เบาจับกล้องให้พี่น้อง ชมทิวทัศน์ไปนะ อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บผักบุ้งทะเลนำกัน ยอดงามๆอวบๆ กอนี้ได้กำบักใหญ่เลย กอนี้ก็ พอเลยนี่ กอนี้งามคัก กอหนึ่งได้กำหนึ่งเลย อันนี้คือกอต้นที่มันแก่แล้วพี่น้อง มันก็นี่มันก็อ่อนอยู่แต่ว่าใบมันสิ บ่คือกันเนาะ ใบบ่คือกัน ผักขมทะเลก็มีเด้อพี่น้องเออผักผักขมเนาะที่เพิ่นเจ้าไปกินคือกันนี่อีกผักขมอีกชนิดนึงนี่ อันนี้ก็กินได้เพิ่นว่าไปเก็บใส่แกงอ่อมแซ่บว่าซั่น เนี่ย ใส่แกงอ่อม เก็บไปนำ เก็บไปนำเก็บไปนำเอาไปทดลองพี่น้อง อันนี้บ่เคยกินดอกเขาจะว่าไปแกงเสแกงอ่อมแซ่บๆว่าซั่น อันอันนี้มันบ่แม่นผักบุ้งทะเลเนาะแต่มันไกลกันผักบุ้งทะเลสิซุ่มนี่ใบยาวๆแหลมๆจ้ะ อันนี้ก็งามพี่น้อง โอ้กอนี้ก็งามจ้ะพี่น้อง กอนี้ก็กอบักใหญ่คือกัน จ้ะ ผักบุ้งทะเลจ้ะ พี่น้องจ้ะ อันนี้เหมือนมีฮอยคนมาเก็บ มีฮอยคนมาเก็บอยู่ เอาไปจักหน่อยพี่น้อง นี่ โอ้ยกอนี้งามคัก กอนี้งามคักพี่น้อง จ้ะ โอ้ย ต้องยอดอวบๆพี่น้องเลย ยอดอวบๆเลย อืม ผักป่าตามธรรมชาติจ้ะ ผักบุ้งทะเลเดี๋ยวเสียวลองไปผัดลองเบิ่งเนาะมันสิคือผักบุ้งบ้านเฮาบ่ จ้ะ อืม เพื่อพี่น้อง เบิ่งนี่ ยอดนี่ก็งาม ต้นนี้ก็งามจ้ะ อวบๆเลยพี่น้อง อืม งาม แม่นไปเบิดแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ แม่นไปเบิดเลยจ้ะ จ้ะ แม่นไปเบิดเลยแม่นไปเบิดเลย ต้นนี้ก็งามพี่น้อง ต้นนี้เอาเอาแหน่จักหน่อย อืม เด็ดเอาเด็ดเอาโอ้อวบดีดีพี่น้องเด็ดเปาะๆดีดี อืม เด็ดเปาะๆดีดี พูดล่ะ อุ้ยเราเอาเราเอาพี่น้องเลย อืม เราเอาเราเอาเลยอืม เราเอาเราเอา พูดล่ะ งามงามพี่น้อง เพี่น่ะ นี่สะอ่อนใช่ปะ เด็ดเอาเด็ดเอาเลย นี่ตะกองงามๆ เอาต้นนี้เอาต้นนี้ เสียงเด็ดเด้อพี่น้อง เด็ดมันมือขนาดเลย เก็บอยู่ข้างทะเล เป็นเป็นเขาเอิ้นว่าผักบุ้งทะเลเนาะพี่น้อง เพิ่งเคยเก็บครั้งแรกคือกันพี่น้องนี่เห็นเขาเจ้าเก็บกินเนาะ อุ้ยคืออะไร แม่นเบิดเลยพี่น้อง งาม สวยๆทั้งนั้นเลยจ้าผักบุ้งทะเล สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยเด็ดมือมันมามันมือขนาดพี่น้องตับๆเลย พูดอะ บืดแนวอยากแนวกินหนาหอนพี่น้องเอ้ยพูดอะ ผักบืดกิน ขอก่อนนี้เลยก่อนนี้งามคักพี่น้อง ก่อนนี้งามคักพูดอะ เอาก่อนนี้น้ำพี่น้อง ก่อนนี้งามคัก สะพังเลย พูดอะ เด็ดดังตับๆดีดี อืม เอายอดยอดมัน โอ้ยงามคักก่อน ก่อนนี้งามคักพี่น้อง สะอ่อนสะอ่อน เด็ดมันขนาดเลย เด็ดมันมือขนาดเลยจ้ะ อืม ก่อนนี้ก็พอแล้วพี่น้อง โอ้ย พอโอ้ยงามงามพี่น้อง สะอ่อนเนาะจ้ะแม่นหมดเลย เต็มไปหมดเลย ผักบุ้งทะเลจ้ะ ทะเลสวยๆเขาเจ้าก็ลงเล่นน้ำอากาศดีมากเลยพี่น้อง อากาศดีมากเลยจ้ะ สวัสดีครับ <laughs> เก็บผักน้ำ โอ้ยพี่น้อง <laughs> ผู้บ่าว บรรยากาศข้างบนจ้ะ บรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นมากเลยพี่น้องอันนี้ป่าเคยมาเก็บเห็ดคือกันเนาะจ้ะ อันนี้ป่าเห็ดเข้าคือกัน ข้างล่างก็จะเป็นทะเลพี่น้อง ทะเลสวยงาม อืมแต่นะฟกามนะ เห็ด อืม เห็ดดินก็เริ่มออกแล้วพี่น้องดอกง่ายๆเผาแล้ว อืม พามาเบิ่งบรรยากาศงามๆสวยๆพี่น้องทางทะเล บรรยากาศสวยงามอากาศดีมากเลยพี่น้องอากาศมื้อนี้ยี่สิบแปดองศาเนาะจ้ะ ยี่สิบแปดองศา บรรยากาศช่วงหน้าหนาวก็สิ เอ่อเป็นบ่มีใบไม้แต่ว่าช่วงนี้หน้าร้อนก็ใบไม้สวยงามเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นไดพี่น้องบรรยากาศได้ผักมาสองกำผักบุ้งทะเลเดี๋ยวเสียวลองไปผัดผักบุ้งไฟแดงลองเบิ่งพี่น้อง จ้าจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อจ้าจากช่องคนไทยในเดนมาร์กแหววเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า